ทุกอย่างมันเป็นเพราะกูห่วยแตก
ไอ้ปราการ มึงฟังกูนะ มึงต้องเลิกเพ้อเจ้อได้แล้วมันไม่ใช่ความผิดของมึงนะได้ยินไหมมันไม่ใช่ความผิดของมึงเพื่อน โอ๊ย
ถ้าไม่ใช่ความผิดของกูอะ แล้วมันความผิดใครวะ
มันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนมึงไปเหอะกูต้องไปโรงพยาบาลแล้วเว้ยมึงไม่ต้องกินแล้วเว้ยโอ๊ยอะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้ลูกโอ๊ย
ให้ผมช่วยไหมครับ
เอ้า เฮ้ยคุณตั๋ว
ไปเลยก็ได้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมดูแลเขาเอง
โอเคงั้นนุชฝากประกันเลยนะคะพอดีนุชมีเคสด่วนไปนะคะ ปาเน่ากูไปแล้วนะกูไปแล้วนะ
ของมัน ทุกอย่างเป็นความผิดของมัน จะมาทำไมอีกวะ วันนี้ยังเอาคนตายไปไม่พออีกเหรอ จะต้องเอาไปอีกสักกี่คนน่ะ
คุณหมอเมามากแล้วนะครับ ผมว่าเรากลับกันดีกว่า
จะมายุ่งกับผมทำไมวะ รู้ปะ ชีวิตผมเคยง่ายกว่านี้ ตอนไม่มีคุณ ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องระแวง ว่าคุณจะมาไหม ไม่ต้องสนใจว่าจะมีคนตายหรือเปล่า ผมเคยคิดอะ ว่าผมควบคุมมันได้ จนมาเจอคุณนะ คุณแม่ง ทำผมพังหมดเลย
เฮ้ยหมอ
ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุด ฉันจะรักเธอให้มากที่สุด